วัสดีนะครับวันนี้วันแรกของสัปดาห์วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนที่การขอพระเจ้าอยู่กับเราและอวยพร งานธุรกิจ ชีวิตของพวกเราลูกหลานและปกป้องพวกเรานะครับจากสิ่งที่ชั่วร้ายวันนี้ในกันดารวิถีบทที่ 30 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 นะครับซึ่ง เกี่ยวข้องกับการคำบนการบน นะครับ และสาบานไม่ใช่บ่นนะครับ บน สาบานนะครับคือตั้ง ทำสัญญาไว้กับพระเจ้านั่นเองคล้ายๆนี่เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ได้บอกบัญชาว่าเขาควรจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อ นะครับชนชาติอิสราเอลบนหรือ ทำคำสาบานไว้ ทำไมพระเจ้าจึงบอกเช่นนั้นเพื่อให้เขาปฏิบัติอย่างถูกต้อง นะ เมื่อรับปากพูดอะไรจากปากแล้วจะต้องทำ นะเพราะฉะนั้น แบ่งออกเป็นผู้ชายบนและสาบาน ถ้าเป็นผู้หญิงบนและสาบานและก็ในผู้หญิงอาจจะมีรายละเอียดมากหน่อยนะครับคือผู้หญิงคนนั้นอยู่กับบิดา ขณะที่ยังก่อนแต่งงานถ้าบิดาได้ยินและไม่คัดค้านก็ถือว่า ถือคำสาบานนั้นยังอยู่ แต่ว่าบิดาได้ยินคัดค้านนะครับก็ถือว่าเป็นโมฆะ แสดงว่าบิดานี่ยังมีอยู่ภายใต้ ตราบใดที่อยู่กับบิดาบิดามีอำนาจหญิงสาวอยู่กับสามีถ้าสามีได้ยินคัดค้าน นะครับกับไม่คัดค้าน นะครับก็จะเป็นไปตามนั้นพระคัมภีร์กำลังบอกให้เราได้เห็นความจริง นะครับ จากเรื่องนี้ก็คือ ผู้หญิงนะครับที่อยู่ก่อนแต่งงานจะต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ นะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่จะคัดค้านหรือไม่คัดค้านก็จะเป็นไปตามนั้นและเมื่อแต่งงานแล้ว สามีจะคัดค้านหรือไม่คัดค้านก็เป็นภาพนัยยะบอกให้เห็นว่า ภรรยาจะต้องเชื่อฟัง นะครับสามีหรือสามีเป็นผู้นำนั่นเองอันนั้นเป็น คำสอนที่เราได้รู้ก่อนแต่เรามาสรุปคำสอนอีก4ข้อเพิ่มเติมนะครับจากพระธรรมตอนนี้ ผมจะ นำยกมานะครับ ในข้อ2ครับบนไว้กับพระยาเวห์หรือสาบานผูกมัดตัวเอง พูดถึง12ครั้ง นะครับเราสังเกตดูนะครับสิ่งใดที่พูดไว้ในเพียง16ข้อถึง12ครั้งแสดงว่าสำคัญ ผูกมัดตัวเองผูกมัดตัวเอง ปัจจุบันนี้นะครับ พระคัมภีร์บอกให้เราไม่ต้องสาบาน ไม่มีการบ่นคริสเตียนไม่มีการทำการบนหรือสาบาน นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าให้เราพูดจริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราเองจะพูดอะไรออกไปนั้น มีสิ่งที่จะมีความสำคัญคือผูกมัดตัวของเรา ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปากของเราที่พูดอะไรออกไป หรือคำสัญญาอะไรกับพระเจ้า นะครับหรือบางครั้งเราที่เรียกว่าบน หรือเรียกกันว่า สาบานก็ตามนะครับ มันจะต้องผูกมัด คำพูดนั้นผูกมัดเรา เพราะฉะนั้นเราเอง ก่อนที่เราจะสัญญาอะไรกับมนุษย์และโดยเฉพาะกับพระเจ้าแล้ว เราจะต้องทำไมครับคิดก่อน ว่าเราทำได้ไหม นะ ข้อคิดประการที่สองอย่าให้เขาเสียวาจาทุกคำที่ออกมาจากปาก เราจะเห็นว่าคล้ายๆกับในข้อที่1แต่ผมเอง แยกออกมานะนิดนึงก็คือ เสียวาจาทุกคำพูดที่ออกมาจากปากหมายความว่า ทุกคำพูดที่เราก่อนพูด เราควรที่จะคิดก่อน หรือพระคัมภีร์ก็เราบอกเราต้องระมัดระวัง ว่าสิ่งใดที่เราพูดแล้วเราต้องทำได้ แล้วถ้าเราทำไม่ได้เราไม่ต้องพูดหรือพูดง่ายๆว่า ก่อนที่เราพูดให้เราคิดก่อน ไตร่ตรองให้รอบคอบพระคัมภีร์ยากอบพูดไว้ให้เราช้าในการพูดช้านี้หมายถึงเพื่อเราจะได้คิดก่อนที่จะให้คำพูดออกมาออกจากปากของเรา เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เราเสียวาจาหรือเสียคำพูดพูดแล้วทำไม่ได้ ประการสุดท้ายประการที่3ครับพระยาเวห์ทรงให้อภัยเธอ มีพูดถึงทั้งหมด3ครั้งด้วยกันพระยาเวห์ทรงให้อภัยเธอพระยาเวห์ทรงให้อภัยหมายความว่าแม้ว่ามนุษย์จะผิดพลาดในคำพูด ผมการนำไปใช้นะเรายอมรับว่าการ กระทำผิดที่ง่ายและมาก และก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับก็คือคำผิดโดยผ่านทางคำพูดวาจา ดังนั้นนะครับแม้ว่าเราจะผิด แต่พระเจ้า ก็พร้อมที่จะยกโทษอภัยให้กับพวกเรา ในความผิดพลาดนั้นเพียงแต่เรายอมรับด้วยปากของเรา ว่าเราผิดและสุดท้ายครับข้อที่4คำพูดที่ไม่ทันคิด นะพูดถึงในข้อที่6และข้อที่8เวลาเราพูดอะไรก็ตามเราต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนอันนั้นเป็นข้อคิดข้อสรุปของผมว่าสิ่งที่เราพูดนั้น นำการเสริมสร้างหรือนำการทำลาย นำคำหนุนใจหรือนำคำบั่นทอนนะครับกำลังใจ นะครับ ขอให้เราคิดก่อนพูดขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์วันนี้